สวัสดีครับ อยู่ผมชมโมคงครับจะมา มาสอนการไอ้เนี่ยเอ้ย กดผิดกรรม เออผมสอนการลบไอ้เนี่ยครับ ที่อยู่ที่มันขึ้นหน้าจอไม่ว่าจะเป็นเอ่อบาบิลอน เป็นอะไรต่างๆ ก็ลบได้นะครับ ทำตามเลย กดเนี่ยฮะ Customize and Control Google Chrome ครับ กดเข้าไปแล้วก็หาคำว่า Tool นะครับ แถบเครื่องมือ แล้วก็กด extension นะครับ ก็จะเจอแบบนี้มา ก็ดูดูว่าอะไรที่มันเปิดอ่ะ เนี่ย สมมตินี้นะผมเปิดไว้ ก็แสดงว่ามันขึ้นขึ้นแถบนี้อยู่ ให้ทำการปิดมันนะครับ ก็ enable ครับ ถ้าถ้าว่ามันเป็นอันอื่นก็ก็ปิดไปได้ครับ แล้วแต่คุณครับ แล้วก็เสร็จแล้วครับ get more จบ ก็ปิด แล้วลองเปิดใหม่ เห็นไหมครับ หายครับ ก็แค่นี้แหละครับ มันก็ไม่ยากนะ อันนี้เหมือนกัน จะปิดก็ปิดได้ เนี่ยฮะ แต่ผมปิดไปแล้ว ครับ บาย